สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ต้น ไก่ย่างสามช่านะครับ อุ้ย
แบกแป้ง
วันนี้เราจะนั่งกินข้าวแบบ รมควันเลย ดูดิ สั่งข้าว ได้คาราบาวได้น้ำ เดี๋ยววันนี้ ผมจะนั่งกินข้าว แล้วผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ คอยดูว่าจะมีใครจะมาบีบแตรบ้างไหม เดี๋ยวเราจะ ดูดิว่า ใคร ผมจะนั่งเนี่ยถ่ายตรงนี้แหละ ผมจะไม่ตบเลยนะ ว่าจะมีบีบกันกี่คัน ช่วงนี้มันไม่มีรถบรรทุกเลยหรือเปล่า นี่ครับ
ก็ฝนเพิ่งตกไปครับพี่ชาย
กินด้วยรมควันไปด้วยครับอร่อยครับ
ชายด้านใต้ลม
ไม่เป็นไร อู้อร่อยอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก พอซื้อไปหน้ารถแล้วมันกินไม่อร่อย
ใช่เพราะมันขับไปกินไป
มันขับไปแล้วมันกินไปแล้วมันไม่ได้จิ้มอันนี้ไง
ใช่ครับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
เออ ขายดีไหมทุกวันนี้
ช่วงนี้ก็จะได้เรื่อยๆครับพี่ชายจะหมุนเวียนกันมาใช่หลายท่านก็จะถามหาพี่ชายเยอะ
เรื่อยๆ อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าช่างเอี่ยวมาบ้างไหมมาบ้างไหมผมติดตามอยู่ผมก็เลยบอกโอ้พี่เอี่ยวตอนนี้กำลังเลี้ยงช้างอยู่
ผม วุ่นวายอยู่ตอนนี้
ใช่ครับกำลังเลี้ยงช้างกำลังทำรถดำ
อู้ รถไอ้นี่นี่หว่า อร่อยอ่ะเนี่ยพริกเนี่ย
ร้านหลังครับผม
ไอ้ดังไอ้ดัง ไอ้ดัง ลูกน้องลูกน้อง
ใช่
ไปมาเลย
คนเดียวครับ
FC มันจำรถได้ไง
ใช่ครับ
เราก็นั่งกินตรงนี้แหละ <laughs> ผมนั่งกินหลังรถอย่างนี้แหละ อร่อยครับ อร่อย เป็น ได้บรรยากาศตุ้ยนุ้ย โอ้ นี่คันนี้อะ ขอสามช่านี่เนี่ย บีบเปล่า
เอาค่อยบีบ ด่วนด่วน สดใหม่ทุกเช้าอะ ด่วนหน่อย
สดใหม่ทุกเช้า นี่ตระเตร เรีย เรียรุยก็คอนบุรี คอนบุรีรุยก็นางรอง นางรองรุยก็นู่น ตบเตีย คันนี้น่าจะบีบแตร ขอสามช่าเลย เดินไปขอสามช่าเนี่ย เอาไม่เดิน
เก่า
ไม่เดินไปขอสามช่าเนี่ย คันนี้เนี่ย เอา แสดงว่าเขามองแกไม่เห็น
ใช่ครับ
บังสติกเกอร์
ไม่ใช่คนเก่าขับด้วยพี่ชาย บางครั้งเนี่ย
ใช่
บางครั้งเปลี่ยนคนขับเขาก็ไม่รู้ ใช่ครับ
ต้องรถแต่งๆ อันนี้ไปขอสามช่าในคันสีชมพูเนี่ย เขาบีบให้เปล่า อู้ เป็ดลูกใหญ่แท้ โอ้ อู้ แหนบ โลไปใส่ขนาดหลัง โลตระขนาดนี้ นี่ แบตเกี่ยวใจเลย ฮะ เอาคุณคันเอง เอ้ย อยากได้อ่ะ เมียได้อีกเดียว
เอาเรา 10 วง
ขายวงละเท่าไหร่
8 น็อต
ฮะ
8 น็อต
ไอ้นี่กี่น็อตนี่ ขายเท่าไหร่นี่ อู้ คันเนี้ยสวยเลยอ่ะ อันนี้อะไรนี่ 7E ป่ะ ฮะ แปด หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ แก้วเลยตัวนี้ แก้วไหมนี่ อ๋อ นึกว่าแต่แก้ว โอ้ สวย มีเจ้าของยังนี่คันนี้ ฮะ เดี๋ยวดูภายในครับ ขับสตาร์ทได้เลยนะเนี่ยคันเนี้ย ภายในสวยนะเนี่ย เนี่ย ญี่ปุ่น โอ้ 8E ครับคันนี้ สนใจก็เข้าไปสอบถามเจรดาได้เลยครับ นี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับ นี่ครับ อู่เจรดานะครับ ประดับยนต์นะครับ ก็เข้าไปสอบถามได้ คันนี้ขายไหมเนี่ย ขาย คันนี้ก็ขายแปลงหน้าเรียบร้อยครับ แปลงกันชนเรียบร้อย นี่ครับ อยู่ประมาณ น่าจะ เท่าไหร่ต้องไปถามเจ๊เอาเองนะครับ เจรดานะครับ ใครสนใจใครหารถ6ล้อช่วงยาวนะครับ ใครหา6ล้อช่วงยาว หรือสเปคนี้นะครับ ตัวนี้6น็อตให้ทั้งหมดเลยไหม ให้อะไรแต่งอย่างนี้เลยไหม ตามสภาพนี้เลย ขาตัวนี้ก็ให้ไปหมดเลยนะครับนี่ เป็นของซีรีส์700ตามนี้เลย ตามสภาพนี้เลย นี่ภายในนี่เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วย เนี่ยเบาะเดิมเลยนี่เอานี่โหลดเบาะแล้วบอกโหลดยัง ตามนี้เลยครับ สภาพ ดูครับ นี่ก็รถใช้งานนะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยว้าดูมูลี่ มองเห็นอยู่บ่ผ้าม่านมีหมดครับ โอ้ ตามสภาพตามสภาพไปสอบถามเอาเอง อยู่ที่อู่เจรดานะครับ นี่ครับ รถก็มีเยอะใช่ไหม ทุกรุ่นตอนนี้ สต็อกไว้อยู่ประมาณ100 กว่าคันใช่ไหมสต็อกไว้100 กว่าคันนะครับ อยู่ที่ชุมพลบุรีนะครับ ไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับนี่ก็ใครสนใจนะครับ ก็ไปโทรไปสอบถามเจรดาได้เลยครับอู่เจรดาเดี๋ยวเราจ่ายค่าข้าวก่อน วันนี้ไม่ได้ฟังสามช่าเลย วันนี้ไม่ได้ฟังสามช่าเลย
ฝน
ฮะ
ส่วนใหญ่น่าจะติดฝนแล้วก็ช้ามาช้า
นี่คันนี้นี่มีไหมเนี่ย <laughs> เนี่ย เขาไม่ยอมบีบให้เลยอ่ะวันเนี้ย ไอตอนเราไม่ขออ่ะ บีบให้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ไอเวลาเราขอแบบจริงจัง ไม่มีใครบีบเลยอ่ะ โอ้ เย่ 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 ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้ครับ
ถ่ายได้
ที่
ไม่แวะไม่ว่าครับผม
ไม่แวะไม่ว่า ขอสามช่า มาแบบลั่นๆ แล้วกัน เดี๋ยวจะรำเลยใช่ไหม ไป โอเค ฝากร้านต้นไก่ย่างสามช่าด้วยแล้วกันครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ